สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jikky Fishing วันนี้เกมที่เราจะเล่นนะครับ เป็นเกมหน้าดิน หมายของเราเนี่ย ผมไปขึ้นเรือตรงที่หาดลายยันนะครับ น้ำลึกประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เมตรนะครับ ค่อนข้างใช้เวลาเดินทางนิดนึง ตะกั่วที่เราจะใช้ก็เป็นประมาณ สองร้อย กรัมนะครับ แต่ของผมตอนนี้ผมใช้ เก้าสิบ กรัม สอง ลูกนะฮะ โยนลงไปเพราะว่าน้ำวันนี้ค่อนข้างเดินประมาณหนึ่ง พอถึงหมายเราก็เริ่มไม้แรกกันเลยครับ แล้วไม้แรกมาแล้วมาลุ้นกันว่าตัวนี้จะเป็นปลาอะไรในความลึก สี่สิบ เมตรถึง ห้าสิบ เมตรนะฮะ
อุ้ย bluefin เอาไม่ใช่
อุ้ยตัวใหญ่เลย
อุ้ย ว้าว
หลังจากได้ไม้แรกไม้สองก็ตามกันมาติดๆเลยครับ
หนักไหม ยังหนักอยู่ไหม
อันนี้เป็นฝีมือของจัสมิน
มาแล้วมาแล้วเหมือนกัน อุ้ย
ดูจากลักษณะของปลานะครับ ปลาที่อยู่น้ำลึกประมาณ สี่ถึงห้าสิบ เมตรเนี่ย หลังจากขึ้นมาแล้วเนี่ย ลิ้นเขาก็จะพองออกมานะครับ เนื่องจากความดันของอากาศนะครับผมทำให้ลิ้นพองออกมา ถ้าเราได้ตัวเล็กเนี่ย ถ้าขึ้นมาเนี่ย ยังไงก็ต้องเอานะครับ เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะรอดยากแล้วนะครับ ปลาตัวนี้มีชื่อว่าปลาทรายแดงนะครับ เป็นไซส์ขนาดจาน น่ากินมาก สดมากดูสี ทุกครั้งก่อนที่เราจะออกเรือนะครับ ผมก็จะดูลม ดูฝน ดูต่างๆนานานะครับ ว่าเราสามารถไปออกหมายได้หรือเปล่า วันนี้น้ำดูเหมือนจะนิ่งเป็นกระจกเลยนะครับ ค่อนข้างดี แต่ว่าจริงๆแล้วน้ำเดินนะ ใต้น้ำน้ำเดินนะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่ในช่องนี้ต้องขอเรียนให้ทราบก่อนเลยนะครับ ว่าพวกเราเนี่ยค่อนข้างเป็นมือใหม่มากๆในการตกปลา ถ้าท่านใดต้องการจะแนะนำอะไรสามารถแนะนำใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ยินดีรับฟังทุกอย่างเลย หลังจากนี้ก็เชิญรับชมกันได้ตามอัธยาศัยเลยครับ
พันกันเองจ้า
พันจ้า พันมาด้วยกันไม่รู้ของ
ของไอ้มินเองก็ติดด้วยมินของมินติดด้วย ออกจ้าออกกันจ้า มึงเอาเบ็ดวางก่อน เออ อืม อะไรอ่ะ ลากไปด้วย ไม่รู้ ไม่ มันตึกตื้อตึกแล้วก็หายไป โว้ย ป้า ป้า ว้าว
อุ้ยรักถ่ายรูปป่ะตัวยาวมากมันแทงนะ อย่าจับปากนะ โอ้ยรักเก่งจังเลย เออจับตรงตัวเลยตรงนั้นแหละ
ตัวนี้แฟนผมก็ได้มาแบบฟลุกๆกันเลยนะฮะ เพราะว่าตาเบ็ดไม่ได้เกี่ยวปากน้องนะครับ แต่ปากน้องนะครับมาพันกับสาย พี อี เอง ทำให้เราได้ปลาตัวนี้มานั่นเอง
ที่นี่เลยอ่ะ
ยังเกี่ยวอยู่หรือเปล่า
ไม่มีไม่มีตะขอไม่มีเบ็ดไม่มีอะไรเลย
เขาทำไอ้นี่ ทำอะไรกินกับปลาเนี่ย
ติดเหรอ มาแล้ว เอาละครับ โอ้โห ตัวใหญ่ตามมา ไม่ใช่ ปลาอะไรปะ ตามมา
โทษไม่ได้ตั้งใจ
อีกคนนึง ว้าเหมือนเขาเลย
อันนี้ผมก็จะหมุนท่าแปลกนิดนึงนะครับเพราะว่าค่อนข้างหนักตะกั่วเล้ย
ว้าว โอ ย อุ้ยเอาหนัก อุ้ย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  ไอ้ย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 มาแล้วครับ เอ้ย โย
โอ้ยตัวใหญ่
โอ้ย ว้าว My God
อุ้ยเกานี่นะ เก่งซ้อม เกานี่เก่งซ่อมได้นะ
นี่เอาไปลำพูนได้แล้ว
อีกอย่างวันนี้เรามีภารกิจนะครับ เนื่องจากว่าปลาทั้งหมดที่เราตกได้วันนี้เราจะส่งตรงขึ้นลำพูนไปเลยครับ เพราะว่าที่ภาคเหนือเนี่ยจะค่อนข้างหาปลาทะเลกินยากนะครับผม
สีเหลืองมาแล้ว เหลือง นิ่งๆ
โอ้
โอ้ยอ่ะ
จับไงอ่ะทีนี้ มิน เอามือสอดใต้เหงือก
มือสอดใต้เหงือกเดี๋ยวมันสะบัดฟันเอา มือเก็บใต้เหงือกอย่างนั้นน่ะเอออย่างนั้นไป
เย้โชว์กล้องไหนจับหางจับหางโชว์กล้อง เย้
ใส่แล้วนะ
ปลาตัวแรกครับปลาตัวแรกครับ จะห้าโมงแล้วครับ ยังสู้อยู่เลย โอ้ ว้าว
มาแล้วครับอีกตัวนึงครับโอ้ยใช้ได้เลย หมดแรงเลยนะ
มันลากแปลก
เอาขึ้นมาดิ
ๆอย่าอิสาได้ไหม
เอาขึ้นมา
ใช่
ว้าว
ปะแหะเลยค่ะ